โอ้ยตุ้ใหญ่เลยตุ้ใหญ่เต้าได้ตุ้งท่าเนี่ยโพดเวยต้นเขาบางป้าไข่หน่อยมันเกลือไข่เด้อเด้อยโอ้โหเสียดมาเลยครับนี่เดี๋ยวครับข้าวจั่วโอ้โหครับเรียบร้อยแล้วนี่นี่นี่เออยังโอเคโอเคพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแบ่งโพดแล้วจะนอนเลยแบ่งเชียร์ว้าวอีกเท่านึงพี่น้องพี่น้อง โอสวัสดีพี่น้องสวัสดีครับพี่น้องทุกคนมื่อนี่มาใส่บงหนูคือเก่าครับมาหลานูเก่าครับวันอาทิตย์โบกเ็นทำเล็มาหน้าว่าเป็นสีดีเลยพอดีนี่มันเท่ากับก็เอาครับใช้ใัยความมันเกลือซานครับใส่ความพิณิชนาในการเป็นทาน ให้เขาทำนั่นแล้วเป็นผ่านมาันจะปีเลยเนี่โอ้ยกนเราเราซื้อเนาะงกนเราพึ่นว่าเป็นผ่านไก่ไลายปีเลยสิบกว่าป,ปีเลยกำลังเสียดยองหน่อยนึงเนาะโอ้เสียดยองพนตอนนี้เสียดยองมันซ้อนวิชาให้หมดแล้วมันบ้มากไก่แล้วเสียดยองเสียนยองมันกินเหล้าลอยโอ้ยหยาบไไนี่เสียดย,ยองนี่ฉีกเป็นกางน้องกินเหล้าลอยโอ้โหอะไรกันโอ้ซิเสียดยองผมจบเลยเด้กเขาเริ่มมันชิวเสีดยดยองเลยเนี่เรียมลายพอด โอม,มาเลยเราล่อมันมาคุณซอนีซ่าอะไรได้เนาะมันกินเราล่ออยู่ท่มันตัวมันเอาวิซ่ากูก็ซอนเลเราอ่ะไรพันห้าอันนี้เลห้าอันเหมือนวิซ่ากูซอนใบัวไปเรเพ็ดน้ำใหม่พูนกูบอกจํำนกูจํำเขาบอกเหมอนว่นจะอีกห่มหมือนนเราล่อมาาใสกันได้ปกติกันแตอนนี้ายังกเป็นแล้วนี้วางมือล้วางมือแล้วเดี๋ยวพ่น เป็นเสี่ยนเลยนะเสี่ยนยองเนาะแต่เพ like ื like ่อนเป็นนะมฮนบอเพื่อนเปแค่พลทหารมฮนบ่โต้สิบตีสิบตีแต่อะไมันเรื่องคนเราจุกกันมุขละงานกันบะงานเรื่องมีเรื่องดักนกดักนูนี่เพื่อนเพื่นเพื่นเกงว่าเราอ่ะนแต่ถ้าเขาฆ่าอันนี้ต๊เพื่อเราด้ยเรหัวปีไปแล้วข้าเป็เพ่อนัปกติร ถ้าเพวมันว่าตัวตีน่ยตจ่อางมั้นะบอกอย่างได้จอจางมันได้ขายเปเลยเป็นยังเราสูดตไ่ได้บ่ยาเปโอ้ยวปลองเนาะแต่จริงแค่ว่าเราสู้กับจักรไานแล้วเนาะบุกสู้ดิบดิมันมันต้องทำหยดดิตำหยดตบหัวกัได้แต่บ่งน้าบุกเาบงน้าเนาะบุนาบงหน้านอยู่ที่ยศยศแต่ว่าได้รักน่ยัยมแล้วชิตี้ยังในในบานนะ หยดเนี่ยส yeah. e ิท oui, ี่อยู่อะไรทานเนี่ยทานเรือบ่ทานบกเลยทานบกเอาบหูขกเบกเรื่อบกเลยบกบ่อยทานเรือกับบงกยวนในแม่น้ำจะยาวไปไมอันนี้คือมหานุซื้อแต่ความจริงเขอยู่ทานบกเลยทานเรือบ่อยสอย อัดคอแล้วนะเฮ้ยมาตะคู่เลยเด้ยขอขอ,อนพี่สิไปไหนแล้วไปกลางมองกันทุกอสิกูจะไปกลางมองพี่พอเท้าเป็นอันซื้อหอดเน๊ยกูเคยภาว่าหวานแฮอยู่ตึกกบได้พี่น้องเอ้ยตึกกบได้ภาว่กาก็เลยบอกพอดีว่ามึงจะไปไหนเว่าเอาพอเท้าเป็นพ,พ,นพนอจะซื้อหอดเนาะกูจะไปกลางมองว่ัโอ้โหหนาวะค่ไหน ยอดเออเรมือนยังเลยก็เวดเราป่ะว่าเราโม่หน้องไปพาโม่รับงงองนนี้แล้ววะยังเป็นงงท่เราล้ออ่ะเรกินอะไรล้ออะไรวะเราเอาเข้มไปน้องเดี๋ยวใส่เซ็ตเดี๋ยวสิดท้ายไปน้องเมึงได้ประมาณนี้ประมาณ้พี่น้องเด้อแ้่ฟากันก็ไหลก็แช่เลยครับเด้อเมื่อกี้ว่าหม่ซื้อครับว่าหม่ว่าขี้โม่ซื้อว่าเล่นว่าหัวกันซื้อครับมันมีซิปต่อคิปตี้ยังหาค้อพากิจหรือสิไะแต่ว่า ฝากอะไรก็แซ่บเป็นกำลังใจผมเลยครับเด้อโอ้โหนงมันกันละครับขอบคุณครับฝากเออขอซื้อขอซื้อสวัสดีแลสวัสดีครับเช้าเสาทุกคนยำนู้นครับวันนี้ครับบคัวมันเลยครับบัวมันบาฉันจ้ะบัวมันเลยแหละยำบัวอันเก่งหนึ่งยังบุหรีจากเดิมแต่เมื่อคืนนี่ครับบผมเรีนอะไร บอัปเดตพี like like ่น uh, yes, ้องบเนี่ยบดวบบัคือบไรก็เลยเอาไรไทยพี่น้องบครับไปรุดนะครับไล้วแล้วี้นี่ครับโู้นกับตู้บัวขยันนี่พี่น้องเอ้ยม้บควขยีดนะตั้แหลกแหงมันนี่ย่ามมะได้ครึ่งหนึ่งแล้วเป็นยังไงนู้นไม่ใชบ่ กี่รตัวแรกพี่น้เอ้ยบองแมนบงันมันเกัธรรมชาตรดีดบยากาเศ้าแล้วทุกนตรงน้าพี่น้องเอ้ยอยู่กทุมเนาะใสุ่ดได้กับพวควาติดนะชวนสทุ่เนลมมืดละมากน กินสมด้วยนะไพี่น้องุ่กันตอจได้พอปนอยู่มเนาะนี่มีอากะไ้่นมุนนลยมันถือขึ้นน่บอยเทียวอไรแ่จะมีอากาะโอ้เดยวเดียวพอปนเ่าอย้านี่ บุกมาแล้วเาใช่พีอเนี่ยทได้ใช่ไหมเนี่ยแต่เราหลุดเบิ้งของทีมงานเขาเนาะแต่มีทีมงานไล่ทีมงานใี่้อเข้าเขาบาถือกือทีมงานนึงถือกืบจะทีมงานมาเนี่ยหนึ่งสองสามสี่สีทีมงานห้าทั้งเท้าแบงแงกกันไปพี่นอเอ้ยเ้มือคืนประมาณเลยยเสากันยังบืคือยู่พี่หนอเอ้ยสออาทิตย์เลยนี่บุมา

องควุ้นามงอนะมงธอนะพระองอ์เปไปหอดเยแต่ว่าประทองอวามันใจแห้งนะน้ำดักทุ่งนวยังบุอดบุดดักทุกกรไดักทดักทุกซ้ำานเลยแล้วนีนี่วะเอ็นใท่อนีแหละเบรแล้วมัดเบรลีออ นี่ก็อ่านมันแทนเอกอเนาะลาด้ครับโค้นักสทนสุกทางยังบ่มีวีวเลยคกเหว่มันใจเลยแท้่าอมันใจคขึ้นมากต้นยงไม่กับม้นไนไนี่มันปทุม ตาเลี่ยนอเบุญทีัวเออทีแม่ใช่มันไปบนะใช่หนูใช่มันไปปนยังไงองตแล้วนี่ป้าหญ่โพดยโอ้ยตนเขาบางป้าไข่หน่อยมันกไข่เด้อมีอยมิดนูใหญ่อะไร่องแต๋ยวพอปนแล้วไม่้องเอย ต้องบุคลากรหมวนี่ต้องไหลเรือไปละขอ,อบพนกับบุนแล้วเนาะอปอบพนกันยังดีและวก็ยังไล่ดรอกจ็ดตัวอันนี้วาสนาสนาอ,องตัวไม่ใครขอดแจวยี่รถแปลจับรถไรเส้าอ,อยู่ครับเราข่าเขาอยู่พวกกรยับมันแดแล้วยังยุ่งอนหนึ่งน,น่ะ้โดนรถหันายัางย ร่างถือถ่ายถ่ายเลับเ้อนี่ใช้แท่นนี่แหละเรจะรักเขื่องไม้ติติติต่ต่างถอายเกยเกยเยลมนะเด้ว้าดีใจอิโอ้ดูใหายเด้ดูใหญ่เด้ดูถอายนี่งต้คิวจะได้ซัซองโตผลิบลนอยู่เช่นนั้นคือยบนอยู่รางถอายดีเลยบะโอ้ดูเหาหลาดเลยน่ะ ไอ้ขิมหนูวายตัวเน่าหมดดิหนูวายพี่น้องเอ้ยเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ทัตกตะไข่เด้อเป็นกำลังใจให้พวกผมถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งหัวต่อไปเด้อโอเคเลสโก้จะทำ้วครับส้มผลงานครับผลงานไล,ล่รับ <c ười> ไล่รับย้ำเศร้านี่ไงแมนมาบานา้านี่ก็

า้ครับยังไงยอครับปเจ็ดชิอตากเยเจ็ดบเก้าโตครับโ้สุ่มเลสิบเก้าโตเลยค้อะไร่สาเลยเนาะกิตติโน่น่ความาตัวนี้ควาลากันครับเขาชิตีอยู่เสียนอยู่ขอเงินกเจาสิ้าสิบเโตครับสูหาได้ยูวะ่ยวนีปากกแป๊ก ขัรถให้ใช่ขับเวนอนอนนี่นะโตฮะมอเต่าไปดักนุ่มบุคเมีทางโตพาไปดักบุมีนุ่มแถวอไรจมันบโตลูกติครับตายเขา้ความลกด้วยมดยโอ้บโตเลยพะพอพอมีส่วนของเขาได้เลนน้อง ไม่อในการโต๊่ะพอดีาโต้พอายพอดายมาหุมโนมูแล้วเนาะมาพูดมาพูดมาพูดโอ้ากินตวจว้าวางไปได้ในซูซี่ริงไปได้จสียงบ่เสี่ยงเสียงเสียงื้นนี้เราได้มื้อคืนนี่กเออมื่อืนี้ซีโต๊ะเราเราเอาเอาตอวานี้วานนี่เราเราืได้ตัวกรกหนึ่งตัว Sang lại cửa đi, Nói chắp 2 thì Ta xa yêu như này. Mày gái bóng. Mày đấy bóng. Mày gái bóng. Mày gái bóng. lươn gái bóng. nói này, nhanh quá, gái bóng. Mày lươn đấy, Mày gái bóng. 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 Mày gái 2, Mày gái bóng. này หยดสิบตีได้มาจนได้ได้มาไปฟุกๆมั้งซีฟุกฮันโอาโหตัวนี้จะไรรวบเลยแหละฟุกโตครับเออเขาไปคนทียเอาเราเนี่ว้าเอาเลยไม่ไดีโอ้โหโตครับอันนี้ผมผมโอ้ยนักสมควรนี่เด้อเฮ้อมองซุปเปอร์เปิดวันนี้มันรรมดานะ ันดับสองเออลำดับโอตยย้ตัวใหญ่เหักนี่นูุ่กวะนี่ขขาหนึ่งหนึ่งมาล้วโอ้ยว้ยตัวนี้ขู่ด้วยโอ้ยโดดจช่ไรมสามสองสามโอ้โขขห ทักแล้วตวมันาโอ้ยนี่ตันี้มเลนี่โอ้โหดได้ตันี้ดานีโอลจะโถใส่นี่อ๋อใหญ่ยังดนาะหดปนพึ่งอันตรายีหดาบ่อยเนาะหจัหนัวแล้ไตัวนี้งทามดเจ็ดตัวในองเจ็เะไปตได้ล เจ็ดนับกลายืนนี่ตครับสรุปนี่ครับ <13. S 2> ลปลาข้าว,าวนนเท่าไหร่นะข้าวนี่เขาข้าจูวะเขาไ่ไเนี่้ก็ชาเดียวเาเ่นแรคนมแต่าหาเขาาน่วเขาาช่วยเาด้หัวนกันได้เบดไว ย่เอาผาย่องยเกมาผลามือสังหารแผนตาสังหานเลยก้วแก้วสิบตีย <mo an> ุ <The> food, menu, ่งลองลอลองลงรูฮะปอนหเสียดมเลยรับเดียวครับข้าวจโอ้ขับเรียบเลยัเรียวเห็นไ่ยากพี่น้อเฮ็ดเรียบ้อยแลวนี่ได้เอโต๊ต <laughs> oh, Tiếp oh. à. mới... à, à, vào đầu tôi là tôi ghen lisa tôi ghen hảo nếu có không ừ. à. à. tôi ghen đấy tôi mày em tôi mày anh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  em tôi anh em anh em tôi anh em tôi mày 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 พักพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะไลค์กดแชร์พี่น้องเอ้ยเออยพูดอะไรซิไอ้ใส่รุดยังเด้อ่าโอเคโอเคเนาะพักพี่น้องไหมพักไหมโอเคโอเคพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแบ่งคนเราจะนอนเลยแบ่งเชียร์ว้าวอีกคนนึงก็พี่น้องฮ่่าฮ่าโอ้